สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมธนกิจนักดนตรีนะครับนะหรือจะเรียกชื่อเล่นนะครับ แดงนะครับหรือจะเรียกว่าหนูแดงก็ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับเคยรับราชการนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ได้เกษียณอายุราชการมาแล้วก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ ก็ได้เข้ามาในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ จุดประสงค์ก็คือ อยากจะหาผลลัพธ์นะครับให้กับครอบครัวและก็ตัวของเราเองด้วยนะครับก็ได้เข้ามาเล่นในแพลตฟอร์ม TikTok ก็เล่น แบบ ตอนแรกก็เล่นแบบสนุกสนานนะครับก็ยังไม่มีผลลัพธ์นะครับก็ตั้งแต่ เข้ามาดู ใน TikTok นะก็มาเจอคุณครูมิ้น ติ๊กต๊อก ที วี นะครับกำลังไลฟ์สดนะครับกำลังไลฟ์สด ก็ได้มีวิธีการสอนนะครับ การการทำคลิปยังไงให้ได้ตังค์ นะแล้วก็ไลฟ์สดยังไงให้ได้ตังค์นะครับแล้วก็ แกก็ได้อธิบายนะครับแล้วก็บอกว่ามีห้องเรียนรู้ นะเพื่อนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการอยากจะ เล่น TikTok นะเบื้องต้นให้เป็นนะครับ แกก็บอกเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะก็ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ นะกับคุณครูมิ้น ติ๊กต๊อก ที วี นะครับนะก็ ก็ได้ผลลัพธ์นะครับก็คือ ได้มีการทำ TikTok ออกมาได้ระยะหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับก็มีการ ตั้งค่าชื่อช่องมั่งเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะให้เราได้ศึกษาเข้าเรียนรู้นะฮะ ก็จน มีผลลัพธ์เกิดขึ้นมานะฮะ ก็เลย อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหาโอกาสนะครับอยากจะมีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับแล้วก็ ทำคลิปยังไงให้ได้ผลลัพธ์นะแล้วก็ไลฟ์สดยังไงให้ได้ผลลัพธ์นะ เรามีห้องเรียนรู้นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้เข้ามาเรียนทุกท่านเลยนะครับ จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณครูก็จะสอนให้ ไปตามสเต็ปนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มองเห็นโอกาสนะอยากจะมีตัวตนในโลกออนไลน์ด้วยแล้วก็ทำคลิปยังไงให้ได้ผลลัพธ์นะไลฟ์สดยังไงให้ได้ผลลัพธ์เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับห้องเรียนเรามีเปิด ให้กับเพื่อนๆ เข้ามาศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับการทำช่อง อชื่อช่องนะตั้งชื่อช่องด้วยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาอยากจะมีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ ทำคลิปยังไงให้ได้ผลลัพธ์ไลฟ์สดยังไงให้ได้ผลลัพธ์ นำไปส่งต่อยอดนะครับเพื่อนๆสามารถนำมาสร้างผลลัพธ์ให้กับครอบครัวเราได้ครับในวันนี้ครับ ก็โค้ชแดงก็ออกมาแบ่งปันนะครับให้กับเพื่อนๆได้นำไปใช้ประโยชน์ในสิ่งที่เรา ต้องการอยากเข้าเข้ามาศึกษานะครับ ถ้าว่างนะครับเพื่อนๆว่างและมองเห็นโอกาสเข้ามานะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับ คุณครูมิ้น ติ๊กต๊อกทีวีนะฮะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับให้โอกาสกับพี่แดงนะครับได้เขาออกมาแบ่งปัน สิ่งที่มีประโยชน์และสามารถนำไปใช้และไปต่อยอด การสร้างผลลัพธ์ให้กับครอบครัวและตัวของท่านเองด้วยครับขอบคุณมากครับ